นี่วันนี้เรารื้อแปลงเก่านะครับ รื้อได้เท่านี้แหละรกเหลือเกิน โอ้นี่ อันนี้ปุ๋ยหมักเราทำเองนะครับเอาโรยก้นหลุมไปก่อนนะวันนี้เราจะปลูกอะไรเนี่ย
มะระจีน
มะระจีนนะครับโอ้โหสมบุกสมบันเหลือเกินขนมาจากกรุงเทพ แล้วต้นเขายืดแล้วนะครับ อ้าวเดี๋ยวเราค่อยมาปลูกกันทีละต้นนะ นี่อ่ะค่อยๆดึงออกมาสิไม่รู้จะดึงออกไหม โอ้ยเอาน้องโอ้โหรากทะลุโอ้โหรากเขาทะลุนะครับ นี่มะระจีนอ้าว
ต้นกล้า
ต้นกล้ามะระจีนอายุเจ็ดวันนะครับ
เจ็ดวัน
แตกใบจริงแล้ว อ่ะหลุมแรกลงไปก่อนเลยดินนี่ดินเราหมักไว้แล้วก็หมกไว้นะครับทั้งหญ้าทั้งอะไรทำให้มันโอ้ อุดมสมบูรณ์ทีเดียว หญ้างามเราก็ต้องปลูกผักได้งามเหมือนกันสิครับ ฮ่าจริงหรือไม่อ่ะต้นแรก จบไปต้นที่สองนี่นี่ขุดนี่เห็นไหมโอ้ดินดินร่วนไหมนี่ไอ้ขาวๆนี่มีฮิวมงฮิวมัสอะไรด้วยนะครับ โอ้โห พร้อม ดินดีจริงๆอ้าวโรยก้นปุ๋ยหมักไว้สักนิดนึงอ่า โรยไป อ่ะขยันก็คุกเขานะครับไม่ขยันก็ไม่ต้องคุกนะอ้าวย่างอยู่เลยเดี๋ยวค่อยเอาหาอะไรมากบ เอาต้นถัดไปเอาต้นแข็งแรงแข็งแรงก่อนไหมโอ้
ใช่เนี่ยล้มอ่ะเสียดาย
โอ้ล้มหักพับเลยนะครับ เขายืดแล้วเอามาจากกรุงเทพก็เลยแบบ ด้วยการขนส่งเนาะเราก็ไม่ได้ดูแลให้มันดี โอ้ว้าวนี่รากยาวไหมโอ้นี่รากเยอะนะครับ รากเยอะใช้ได้เลยอ้าว อ่ะปลูกคู่ๆเลยนะมะระจีน เอ๊ะมะระจีนตรงนี้ค้างเขาก็จะเลื้อยได้แค่ สองมิตินะครับเลื้อยข้ามหัวไม่ได้นะ ใช่ไหม ลองดูนะครับเอาให้มันโตก่อนเนาะ ค่อยว่ากัน ต้นที่สองลงไปวันนี้เราจะลงกี่ต้นครับเนี่ย
เห็น
ขยับหน่อยอ่ะอันนี้ก็ได้อีกต้นหนึ่งนะครับเราเลือกแข็งแรงแข็งแรงอีกสักสองสามต้นเนาะ โอ้อันนี้ก็พอได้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 มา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  อืม ปลูกง่ายๆโตไวๆออกลูกดกๆนะลูกนะ นี่มะระ มะระจีนนะครับอันนี้ต้นที่สามแล้วนี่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 มะระกินกล้วยด้วยเหรอ
มีกล้วยด้วย
กินกล้วยด้วย หยวกกล้วยมีสารแทนนินนะครับ ไม่รู้เขาจะช่วยกันได้แค่ไหน ก็ลองกันด้วยไปนะครับ นี่หลุมหนึ่งเอาย้อนมานี่แล้วกี่ต้นแล้วเนี่ยต้นที่สามอันนี้ต้นที่สี่ครับ อืม
เอาต้นไม่สวยไป
อ่าไม่สวยเอาพับพับ พอได้ไหมไม่รู้ลองดู เออออกมาจากนี้ไม่ต้องลงกระถางหลุมก็เล็กดีนะครับ ออกมาจากตัวถาดเพาะ เอามาลงดินเลย ต้นก็เล็กดี ตุ้มก็เล็กดีนะ ไม่รู้ว่าหญ้ากับมะระใครจะโตเร็วกว่ากันนะครับ
อีกสองต้น
สองต้นลงตรงไหนดีไม่รู้ เอารดน้ำให้ชุ่มนะครับ พอได้พอได้ พอได้พอได้พอได้ โอเครดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ พรุ่งนี้เหลือมาดูอีกทีนะ เกษตรต้องง่ายบายต้น โอ้